ถ้าเป็นคุณจะทำยังไง เมื่อคุณกด 2-1 ในโหมดทั่วไป แต่ว่าคุณต้องรับบทเหมือนกับไปเล่นกับเพื่อนจริงๆ คนดูก็อาจจะงงว่า เอ้า แล้วจะเล่นยังไงอะ อ่ะ ลองไปดู
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ในเนี้ยผมจะรับบทเป็นปีเตอร์นะ อีกคนหนึ่งที่ผมมโนขึ้นมาเองคือจอห์นนี่ เอ้าปีเตอร์ เราจะลงตรงไหนดีอะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ลงไหนดีอะคิดว่าข้างหน้านั้นก็ดีนะ ไม่น่าจะมีใครลงหรอกมั้ง โอเค งั้นก็ลงข้างหน้านั่นแหละ ตรงนี้นะ นั่นแหละ ลองมองรอบๆสิว่ามีใครตามมาไหม ไม่มีนะ ไม่มี ปลอดภัย ปลอดภัย ตัดไป อย่างที่ตอนนี้ว่าตรงเนี้ยไม่มีใครลงเลยเว้ย แล้วทางนั้นเป็นไงมั่งตอนนี้ ก็ไม่เห็นว่ามีใคร มี ข้างหน้ากำลังลงเลย เดี๋ยวขอไปเคลียร์ก่อน แล้วข้างหน้าไหนแล้วไม่บอกทิศจะรู้ไหมเนี่ย ปีเตอร์ก็ฟาร์มของไปแล้วกัน
ได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวจัดการดิ โอเค เคลียร์ให้เรียบร้อยล่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ต้องห่วงแล้วแค่ลูกกระจอกไหวอยู่แล้ว เอาว่าไงละสาวน้อย เอาวิ่งมาหาแบบเนี้ยบอดไปซะตาบอดไปเลย
Wipeout.
เหมือนว่าจะมาสองนะตอนนี้ ได้ยินเสียงเท้าอยู่ตรงเนี้ย นั่นไง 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 นั่นไง
Wipeout.
โอ้บอดก็ไต่ยากอะเนี่ย หรือว่ายิงไม่ค่อยโดนนะ <laughs> ปีเตอร์ตรงนั้นมีกี่ตัว เห็นแค่ตัวเดียวนะ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะมีอีกคนนึง ไหวไหมนั่นน่ะ โอ้ คิดว่า สบายละมั้ง ดูแล้วก็น่าจะเป็นบอทละมั้ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
คุกเข่าลงไปสิไอ้ดอกเกดเอ้ย
Triple kill.
เดี๋ยว มันจะสะใจอะไรนักหนาเนี่ยแค่บอทนะ ใส่อารมณ์นิดหนึ่งนะเพื่อความมัน โอ้โห เพื่อความมัน อีกตัวหนึ่งวิ่งมาทำแปะอะไรแล้ว หัวหลุดหัวโยกไปดิ
Quadra kill.
โอ้โห แล้วมึงจะใส่อารมณ์ตามกูเพื่อ เอาก็เพื่อความมันไง ตอนนี้คิดว่าตานี้เราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ถ้ามีแค่บอทก็ไม่มีปัญหาหรอก ได้ที่หนึ่งชัวร์ 100% มั่นใจเหลือเกินนะไอ้มืดเอ้ย โอ้โหมึงก็นับเหมือนกูแหละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเถียงแป๊บนึง มีศัตรูอยู่ จอดไปดิ เดี๋ยว หลังสังเหาบอกว่าเหมือนจะมีอีกคนนึง หลังสังหรณ์นั่นแหละ
Dominating.
โอ้โห ไอ้สลัดผักเอ้ย โดนแต่กระทะ มึงแบกกระทะมาเต็มกระเป๋าหรือไงเดี๋ย แล้วมันอยู่ไหนอะ ก็ข้างหน้านั่นเหรอ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยว ล่วง ไม่รู้ว่าตัวเดียวกับตอนนี้ไหมนะ ไอตัวนี้เข้าตัวเต็มๆ ไม่มีกระทะบังเลย ไอหอกขากตัวเมื่อกี้เนี่ย
Unstoppable.
น่าจะแบกกระทะมาหมดแมปแล้วมั้ง ปีเตอร์ เราไปที่อื่นเถอะ ที่นี่เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวซื้อของแป๊บนึงไปก่อนเลย เอ๊ะเหมือนโดนจะไปหาใครบางคนนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้นั่นไง เรียบร้อยหมอยมังกร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรนะหมอยอะไรมังกรไง น่าจะมีบ้างแหละ คิดว่าไม่นะไม่น่าจะมีเอ้ยไม่งั้นมันจะผสมพันธุ์ได้ยังไง <laughs> มันไม่มีก็ผสมได้มันไม่เกี่ยวกับไอ้นั่นหรอกแล้วมังกรที่ไหนมีหมอย <laughs> ในหนังยังไม่เคยเห็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แป๊บนึง มีคนอยู่ เอาไอ้บ้าโดนลาด ใครวะใครสกัดดาวรุ่ง เอาปีเตอร์ มึงไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นก่อนไปดูไอ้ตัวที่ลาดก่อนแป๊บนึง เจอแล้วไม่รู้ว่าใช่ไหมยิงไปก่อนโดนไปหาเลยนะล่วงไปด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ี มันไปชนตัวที่กูยิงล้มอ่ะ
Killing spree!
มังกรถ้ามันแปลงเป็นคนก็น่าจะมีนะ ยังไม่จบอีกเลยไอ้มังกรเนี่ยถึงจะแปลงเป็นคนก็ไม่น่ามีหรอกเพราะว่ามันใช้ไฟเผาหมดนะ โอ้ยยิงไม่ตายเว้ย ตอนนี้ไปดูข้างบนให้ที มันไปแล้วมั้ง มาใหม่เว้ย ล่วงไปดี
Wipeout.
โอ้โหมีมากดไลค์ให้ด้วยสงสัยจะชอบ ข้างบนนี้ก็โอเคอยู่นะ รอดักพวกที่กำลังเข้าวงมาอะไรแบบนี้นะ น่าจะโอเคอะ น่าจะใช้ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นใครเลยโอ้โดนมาจากไหนวะไอ้สลัดผักเอ้ยโอ้ข้างบนนู่นนี่เอง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ล่วงล่วงเอ้ยไม่ใช่เว้ยไม่ล่วง ไอ้หอกหักเอ้ยบ้านมึงผลิตโดรนหรือไงเด็ก ไอ้บ้า อย่าเพิ่งปะท้าเด้อเดี๋ยวตายนะเข้าวงก่อนเถอะ ถ้าไม่นับเราก็เหลืออยู่3 คน 3 คนนี้ไม่น่าใช่หมดละน่าจะคน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ่าฮะอยู่นั่นเอง เดี๋ยวหามุมก่อน ถ้าวิ่งเข้ามาก็โดนเต็มๆอ่ะนั่นไง โดนเต็มเอ้ยไม่ล่วงอ่ะไหลนัดแล้วนะ ล่วงไหม ล่วงสักที ซ้ำทิ้งก่อนเดี๋ยวชุบขึ้นมาอีก
Killing spree!
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตอนนี้ โดนไปชนมันแล้วนะ ข้างบนข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้ว คนนี้ขอก่อนนะเดี๋ยวจัดการเอง จัดไป ไม่โดนเว้ยน่าจะแอบอยู่ตรงบันไดแน่เลยขึ้นก็ไม่กล้าขึ้นถ้าขึ้นไปสงสัยโป้งโป้งโป้งหัวหลุด เอาไงล่ะเนี่ย ขึ้นไปเลยเดี๋ยวจะคุ้มกันให้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวเคลียร์ ice wall ให้ถ้ามันตั้ง ice wall ไว้มันไม่ได้ตั้ง ice wall ไว้นะ แป๊บนึงตัวใหม่กำลังมา เรียบร้อย รออยู่ข้างล่างนั่นแหละ ถ้าไม่กล้าขึ้นเดี๋ยวขึ้นเอง จะสักแค่ไหนนะไอตัวแอบอยู่นี่ มันก็น่าจะกลัวเราอยู่นะ ไหนอะข้างในนี้ปะ นั่นไง ก็จบแค่เนี้ยโอ้โห จบสักที สรุปแล้วผมคุยกับตัวเองทั้งเกม รับบทบาทเป็นเพื่อนอีกคนนึง ก็ได้ <laughs> อยู่